โอ้โอ้ไดโนเสาร์วิ่งมาสองตัว
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่พัทยา dinosaur kingdom
โอเค
วันนี้เราจะมาดูไดโนเสาร์และเรียนรู้กับไดโนเสาร์
โอเคครับ อ่า พาไปเลยครับ
เขาบอกว่าไดโนเสาร์ทุกตัวของเขาขยับได้หมดยกเว้นตัวข้างนอก
โอเคข้างนอกรอซ่อมครับ อืม
ตัวตัวข้างนอกมันหลับอยู่
โอเค อ่าไปกันครับ
เออ
ครับ
แล้ว แล้วมันก็จะมีแผนที่บอกด้วยว่าตัวนี้เจอที่ไหนเจอที่ประเทศไหน
โอ้
นี่คือดาวเสาร์
ทุ่งหญ้าไดโนเสาร์กินพืชนะครับ เราไปทางนี้
ตรงไปเลย
นี่เข้าไปเลย
เอานำทางไปเลยครับ
ครับ
เนี่ยเจอเสาร์กินพืชหนึ่งตัว
อนุบาล
แล้วเสาร์กินพืชหนึ่งตัว
อ๋อครับ
ดูสิ
อ่า โอ้ครับครับครับ
น่าขี่มากเลย
<laughs> อุ้ยร้องด้วย
ถ้าเกิดหนูขี่แล้วมันจะลั่นปะมันจะตกมันปะเนี่ย
อืม
ถ้าหนูขี่แล้วมันจะตกมันปะ
มันขวิดแน่
วิ่ง อันนี้ตอนเด็ก ตอนเด็กนะเนี่ยเขาเลี้ยงรับเลี้ยงเนี่ย
เปโตซอรัส
ไม่ให้สูญพันธุ์
พาราซอโรโลฟัส
เนี่ยอันนี้ลูกมันพ่อมันอยู่นู่นพ่อแม่มันอยู่นู่น
โอ้ โห
ทำไมมันจับแยกทำไมมันจับแยกอันนี้คือพี่คนโตของมัน
นี่สเตโก
สเตโกซอรัสเขาบอกว่าเขาบอกว่าสเตโกอ่ะ อ่า
สมองเล็กเท่าเม็ดถั่ว
อืม
สมองและทอมถั่วแล้วแต่มันมีสมองรับอยู่ตรงนี้ตรงบริเวณตรงบริเวณน่อง
น้องเขาเรียกว่าอะไร
เอ่อ
ตาย
อะไรนะ
สาย ป้า
ธรรมดาเอาละ อันนี้กินพืชหรือกิน
ไปอ่านคามาโลเฉย
กินพืชหรือกินเนื้อ
ไดโนเสาร์ทุกตัวขยับได้เลยทำไมผมรู้สึกว่าตัวนี้มันไม่ขยับเลย
กินพืช
ช่วยด้วยไดโนเสาร์ตัวนี้ไม่ขยับ ที่ว่า
โอ้
ตอนตอนคือมีวิ่งอ่ะ
ตัวใหญ่ใหญ่อะ ว่าพาราโลตัวใหญ่ประมาณนี้จริงไหม นี่เราจับเชือกนะมันเป็นเชือกใช้ไฟฟ้า
ระวังไฟดูดเปล่าช่วยไฟฟ้าเปล่า เหมือนในหนัง
เป็นลวดไฟฟ้า
ไฟฟ้า
พี่อ่านว่าอะไร
เราจับเชือกแล้วดีเผื่อมันเป็นลวดไฟฟ้า
พาราโซโลฟัส
อุ้ยมีขู่ด้วย
อุ้ยไดโนเสาร์ตด
นี่เราจับนะเผื่อมันเป็นไฟฟ้า
มีขู่ด้วย
ชื่อยากอะ
พาราโซโลฟัส
เรียกว่าโซโลแล้วกัน
โตโล
โซโร
มาชี้ดิเอาใหม่
ใบไม้ยุคดึกดำบรรพ์มันเล็กแค่นี้เหรอ
ครับ ยูคาลิปตัสดึกดำบรรพ์
มันควรจะใหญ่เท่านี้ล่ะ
ยูคาลิปตัสดึกดำบรรพ์
อะไรนะ
ต้นยูคาลิปตัสดึกดำบรรพ์
อะไรครับ
อุ้ย
โอ้ปาก
อุ้ยอุ้ย โอ้ ตัวใหญ่กว่านี้
อ้าว มันเห็นเรามาไม่ขยับแล้ว
พอมาไม่ขยับ
อู้นี่ไงตัวลัมโบกินี่
โอ้ลัมโบกินี่
<laughs>
ไปเดี๋ยวมามีจะ ถ่ายภาพ ยื่นหน้ามาหน่อยเด็กๆ
ทำท่าไดโนเสาร์ดิ
one two
ดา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  ดาดาดา ดา ดา ดาดาดา
บอกว่าหลุดกล่องเลยนะ
เด็กๆเตรียมพร้อมสิบเอ็ด
นี่ ต้องวิดีโอ
one two
ดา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 
seven
ดาดาดา
ten อ๋อไดโนเสาร์หลุดกล่อง
อู้ อ้าวพักเดี๋ยวหนึ่งซีนะครับ
ไดโนเสาร์หิว
อืมของแมทธิวแล้วไส้กรอก
ทำไมต้องโตอย่างนั้นล่ะ
ใช่ เดี๋ยวเป็นมีม TikTok ได้
โอเค ตาเป็นลูกแก้วเลยตัวเนี้ย
อะไร
ตาเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ
ไทรเซราทอปส์ เห็นเห็นในการ์ตูนอะตัวเล็กนิดเดียวเองของจริงตัวใหญ่กว่านี้
โตจน
นู่นไอตัวนู้นตัวใหญ่กว่าอีกนู่น นู่น
อืม
นกนู่น
อืมไปเลยไป
โต
โน่นเลย
ตอนได้เห็นในหนังแล้ว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เดี๋ยวพร้อมหนึ่ง
อ่าหันมาแล้ว
หันมาหนึ่งสองสาม
เข้ามาเทียมนามันกัน